อาดันเต้คันเทเบเล่สวัสดีค่ะ วันอาทิตย์แบบนี้ก็เป็น My Kinda Sunday Vibe อีกครั้งนะคะ
My Kinda Sunday Vibe สัปดาห์นี้นะคะน้ำหวานมากับความเป็นหนังสืออีกแล้วค่ะ หลังจากเมื่อต้นเดือนนะคะ เรามาในรูปแบบของหนังสือพิมพ์ใช่ไหมคะ พอสัปดาห์ถัดมาเราก็เป็นหนังสือนิทานเด็กแบบนี้ และเราก็มีนิตยสารด้วยแบบนี้ สัปดาห์นี้นะคะน้ำหวาน draft เอาไว้บางส่วนแล้วค่ะ ซึ่งภาพเนี่ยน้ำหวานเอาให้ดู น้ำหวานเอามาจากหนังสือนิทานเด็กแบบนี้ค่ะ
ซึ่งมันเป็นภาพนิทานนะคะ ชื่อว่า Be a Tree ค่ะ โดยคุณมาริยาจองฟารารีนะคะ แต่คนที่วาดรูปเนี้ยเขาชื่อว่าคุณเฟลิซิตาซาร่าค่ะ
งั้นเราก็ต้องเริ่มต้นจากการรื้อสีเขียวทั้งหมดที่มีนะคะ เราจะเอามาสลับสลับเขียนอยู่ในนี้
งานนี้นะคะมีความลุ้นระดับหนึ่งเลยค่ะ เพราะว่าปากกาอะคริลิกกล่องดำตัวนี้น้ำหวานไม่ได้ใช้มาทั้งสัปดาห์แล้วนะคะ ก็หวั่นๆว่าจะแห้งไหมก็รอดอยู่นะ ของต้นฉบับเนี่ยเขาจะใช้สีเขียวโทนเดียวแล้วก็ไล่สีเป็น gradient นะคะ แต่ของน้ำหวานคือไหนๆก็ใช้คนละ medium คนละอุปกรณ์กันแล้วนะคะ ก็ลงสีคนละแบบกันไปเลยแล้วกันสีนี้ดื้อมากค่ะ น้องเนี่ยมีหมึกอยู่นะ หัวก็ไม่ค่อยแห้งมากนะ สีไม่ค่อยออกต้องคอยตอกๆเขาค่ะ ด้านบนเนี่ยตอนแรกอยากจะทำเป็นเหมือนกับหน้าผาค่ะ แต่ว่าขีดไปขีดมามันแบบเผลอขยักอะก็เลยเออเลยตำเลยค่ะ อะไรก็ไม่รู้นะคะ เหมือนเป็น partitions บางอย่าง พอทำเป็น partitions แล้วก็เลยสร้าง arch นะคะ เป็นเหมือนคานค่อมเป็นอีกอันหนึ่ง คือตอนนี้มันเริ่มไปเรื่อยแล้วค่ะ พอกลุ่มก้อนสีเขียวแห้งนะคะ ก็เริ่มที่จะวาด trunk หรือว่าเป็นลำต้นนะ แล้วก็ลากๆให้กิ่งเนี่ยไปแตะอยู่ทุกกลุ่มสีเขียวค่ะ อันนี้คือไหนๆหน้าฝั่งซ้ายก็มีขีดๆกรอบๆอะไรเงี้ยนะคะ ก็เลยระบายหน้าฝั่งขวาบ้าง ส่วนที่กำลังระบายสีอยู่นะคะ เป็น character ของ artist ที่ชื่อว่า Jana Glut ค่ะ คือน้องหวานตามงานของเขาแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยชอบนะตอนนี้ก็คือขอลองฝึกวาดตามเขาก่อนนะคะ ก็หวังไว้ว่าเมื่อลองวาดตามแล้วเนี่ยเราจะพัฒนาเป็นลายเส้นของตัวเองในอนาคตค่ะ เสร็จแล้วน้ำหวานก็ทำกรอบรอบไปทุกด้านนะคะ แอบ spoil ตอนจบนิดนึงว่าสองหน้าไม่พอค่ะ เดี๋ยวน้ำหวานจะต้องมีการแต่งหน้าสามหน้าสี่เพิ่มทีหลังนะคะ กลับมาที่ต้นไม้ของเราค่ะ เมื่อสีทุกชั้นแห้งเรียบร้อย เราก็เริ่มเติมรายละเอียดเป็นใบไม้เล็กๆนะคะแปะสติกเกอร์วันที่นะคะ เสร็จแล้วก็เขียนหัวข้อของคำเทศนาค่ะ คำเทศนาวันนี้คือ My Church and I นะคะ ก็คือคริสตจักรแล้วก็ตัวฉัน มาจากพระธรรมโรมบทที่ สิบสอง ข้อที่ สาม ถึงข้อที่ แปด ค่ะ และหัวข้อนี้ก็เหมือนกับเป็นหัวข้อที่ต่อเนื่องกันดีมากๆกับสัปดาห์ที่แล้วนะคะ ที่ว่าเราจะใช้ชีวิตอย่างราบรื่นได้อย่างไร หนึ่งในนั้นก็คือการเรียนรู้ที่จะมีทีมเวิร์กที่ดีใช่ไหมคะ มาวันนี้ค่ะ อาจารย์เอสราก็ได้เทศว่า เราควรจะมีมุมมองต่อตนเองแล้วก็ต่อผู้อื่นอย่างไรเพื่อให้เกิดทีมเวิร์กที่ดี ซึ่งเรื่องนี้ค่ะจะไม่ได้ใช้เฉพาะแค่ในคริสตจักรแต่น้ำหวานมองว่าการใช้ชีวิตในสังคมโลกเนี้ยมุมมองแบบนี้ก็มีประโยชน์มากๆเลยนะคะ แวะเกริ่นนิดนึงค่ะว่าพระธรรมโรมมาจากอะไร พระธรรมโรมหรือว่าโรมันส์นะคะ จริงๆเป็นจดหมายค่ะ เป็นจดหมายจากอาจารย์ที่ชื่อว่าพอล คนไทยเรียกว่าเปาโลนะคะ เขียนหาคนคริสต์ในคริสตจักรที่อยู่ในกรุงโรมค่ะ ฉะนั้นนะคะถ้าพระคัมภีร์หมายตรงไหนที่เป็นชื่อเมืองนะคะ ซีรีส์นั้นก็จะเป็นจดหมายจากอาจารย์เปาโลถึงคนคริสต์ในเมืองนั้นๆค่ะ คราวนี้มาดูที่พระธรรมโรมบทที่ สิบสอง ข้อที่ สาม ถึงข้อที่ แปด กันค่ะ อาจารย์เปาโลบอกว่านี่คือเทคนิคที่พวกคุณจะทำงานร่วมกันได้ นั่นก็คือเริ่มจากคุณจะต้องประเมินตัวเองอย่างมีเหตุผล อาจารย์ก็ได้เทศนะคะว่ามันจะมีมุมมองสองด้านที่เป็นการประเมินตนที่ผิดพลาดนะคะ ขั้วที่หนึ่งคือประเมินตัวเองสูงเกินไปค่ะ ความคิดที่จะมีประจำก็คือขาดฉันเธอจะรู้สึกไม่มีฉันนะเธอเจ๊งแน่นอน ความคิดแบบนั้นเนี่ยทำให้เราเนี่ยยกตัวเองเหนือคนอื่น แล้วก็ดูถูกความสามารถของผู้อื่นได้ค่ะ และอีกขั้วหนึ่งก็คือประเมินตัวเองต่ำเกินไปค่ะ ความคิดที่มองตัวเองต่ำเกินไปเป็นลักษณะของคนที่มี low self esteem ก็คือไม่มั่นใจกับการทำอะไรเลย แม้จะรู้ลึกๆว่ามันน่าจะได้นะ แต่ก็รู้สึกว่าไม่กล้าที่จะแสดงความสามารถนั้นออกไป คนที่มีความรู้สึกแบบนี้ค่ะ อาจทำให้คุณเสียโอกาส โอกาสต่อตัวเองที่จะพัฒนาตนเองมากขึ้น โอกาสตัวเองที่จะฉายแสงของตัวเองออกไปสู่ผู้คน แล้วก็เป็นโอกาสขององค์กรที่เจริญเติบโตด้วยความสามารถของคุณ แต่เมื่อไหร่ที่เราประเมินตนเองได้อย่างถูกต้องแล้วอะค่ะ เราจะเห็นทุกคนเท่ากันเลย เราจะเห็นว่าหน้าที่ทุกหน้าที่มีความสำคัญเท่าเทียมกัน แล้วมาถึงจุดนั้นแล้วอะค่ะ เราจะเกิดความเคารพกันและกันในทุกตำแหน่งขององค์กร เพราะว่าในพระคัมภีร์แล้วอะค่ะ หน้าที่หรือว่าความสามารถพรสวรรค์ที่คุณได้ทั้งหมดอะค่ะ เป็นของขวัญจากพระเจ้า แล้วก็ไม่มีบุคคลใดหรือว่าหน้าที่ใดที่สำคัญมากกว่าอีกหน้าที่หนึ่ง เพราะว่าเมื่อไหร่ที่ทุกหน้าที่อะค่ะ ได้ทำงานกันอย่างดีแล้วอะผลประโยชน์จะเกิดขึ้นต่อส่วนรวม สมองอาจจะมองว่าถ้าไม่มีสมองก็ไม่สามารถที่จะควบคุมมือและเท้าได้ มันก็จริงค่ะ แต่ถ้าจะให้สมองมาทำหน้าที่แทนมือและเท้า มันก็ไม่ได้ แต่เพราะว่ามีสมองและมีมือมีเท้า ก็เลยทำให้ body function ของเราอะใช้ชีวิตได้ง่ายขึ้น อาจารย์ก็ได้ย้ำว่าต่อให้คุณเป็นคนเก่งที่ทำทุกอย่างได้ แต่สุดท้ายแล้วเราก็จะมี time limitations คือความจำกัดทางด้านเวลาที่ทำให้เราไม่สามารถทำทุกอย่างได้ด้วยคนเดียว ฉะนั้นในหนึ่งองค์กรนะคะ เราไม่สามารถที่จะอยู่ลำพังแบบ independence ได้ แต่เราก็ไม่ใช่ว่าง่อยเปี้ยเสียขาถ้าไม่มีคนอื่นจะทำงานไม่ได้แบบ dependence แต่เราจะต้อง interdependence หมายถึงว่าร่วมมือกันเพื่อจะเดินไปด้วยกัน เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ การประเมินตนเองอย่างถูกต้อง จะทำให้คนที่อยู่ตำแหน่งบริหารก็รู้สึกเข้าใจและเห็นความสำคัญของทีมงานอื่นๆที่เป็นคนทำงานให้คุณ ในขณะเดียวกันคนที่อยู่ตำแหน่งล่างๆก็จะเข้าใจถึงความสำคัญของตัวเองที่มีต่อองค์กร เหมือนกับที่ในพระธรรมหนึ่งโครินธ์บทที่สิบสองข้อที่สิบ สอง ยาวลงไปเลยนะคะ ที่ได้บอกว่าเพราะว่าเราทั้งหลายเนี่ยก็เป็นร่างกายเดียวที่มีหลายๆอวัยวะ และอวัยวะทั้งหมดของร่างกายนั้น แม้จะมีหลายส่วนก็ยังเป็นร่างกายเดียว ขอความรักของพระเจ้าสถิตกับทุกคน สวัสดีค่ะ